พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำ ลอยรำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือรามโซ ข้ามปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือ น้องจงคิดเอื้อเฟื้อ ให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญยืน คืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่น จะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้ แม่ขนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินนาดอน โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน แม่ขนตางอน อย่าลืมชาวเรือ เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่ อยากอยู่ใกล้แม่ขนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินนาดอน โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน แม่ขนตางอน อย่าลืมชาวเรือ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อครับเด้อ กับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้นะ ก็ผมมีเรื่องสิมาเล่าครับ เรื่องเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับตัวผมเอง แล้วก็หมู่อีกสี่ห้าคนครับ เนาะ ช่วงนั้นก็ต้องเดินทางไปซัมเมอร์ครับ ตามคำสั่งนะ เอาไปเรียนเพิ่มเติมที่วิทยาลัยจังหวัดเลยล่ะครับ ก็เอ่ยชื่อก็ได้ดอก วิทยาลัยครูเลยสมัยตะกี้ครับ นะ ก็ได้สมัครพรรคพวกสี่ห้าคนครับ ส่วนมากแล้วสิเรียนวิชาครูบ่ครบ พวกที่จบสายอาชีพมาลักษณะนี้แหละครับ ก็ผมก็จบ ปวส. ก็ต้องไปเรียนต่อวิชาครู แล้วก็เรียนก็ได้ปริญญาตรีพร้อมกับซุมเอกดนตรีหลายคนครับ พอไปถึงเรื่องก็มีอยู่ว่า ขณะที่ไปถึงก็เป็นยากเรื่องที่อยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็มีหมู่สอนดนตรีอยู่ชุมแพมันก็ว่า มีหมู่ที่รู้จักผู้หนึ่งอยู่จังหวัดเลย เขาสอนอยู่นี่ แล้วก็เรียนอยู่นี่พร้อมว่าซั่น ก็พากันไปหาครับ พูดคุยตกลงกันเรียบร้อย แกก็ว่าบ่ต้องไปหาดอกหม่องพักหม่องอื่นน่ะ แกอยู่บ้านหลังนี้ก็อยู่ผู้เดียว เจ้าของเขาให้อยู่ว่าซั่น เจ้าของเขาอยู่บ่ได้ ก็อย่าลืมว่าหมู่ผู้นี้ที่อยู่เมืองเลยนี่ก็แกเคยเป็นนักบวชนะครับ บวชเรียนมาสอนพระสอนเณร แล้วก็สึกมา แล้วก็ยังสอนพระสอนเณรอยู่คือเก่าล่ะครับ เมื่อตกลงกันเรียบร้อยก็ขนข้าวขนของนะไปบ้านพักแห่งนี้นะครับ เอ่ยชื่อก็ได้ครับ หมู่บ้านกำเนิดเพชร แต่ว่าบ้านเลขที่เท่าใดบ่บอกเด้อครับเด้อ ก็เป็นที่แปลกครับ บ้านบ่มีผู้อยู่นี่รู้สึกว่าสะอาดสะอ้าน คือจั่งมีคนมาปัดมากวาดนี่ล่ะครับ ข้างหน้าสังเกตเห็นสิมีบ่อน้ำหรือน้ำสร้าง คือจั่งสมัยก่อนนะครับ สามารถตักมาเป็นน้ำใช้น้ำดื่มก็ได้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็พากันขนย้ายสิ่งของขึ้นไปข้างบนบ้าน บ้านก็สะอาดสะอ้านครับ เปิดหน้าต่างเรียบร้อย ลมก็พัดเข้ามาวีวีเย็นสบายครับ ภายในบ้านนี่รอบนอกก็เป็นห้องโถงส่วนมากนะครับ สะอาดสะอ้านคือกันครับ หน้าต่างสิมีหลายบานแหน่ สำหรับห้องนอนนั่นก็มีห้องเดียวครับ นอกนั้นก็เป็นห้องโถงล้อมรอบ ก็เป็นที่นอนสำหรับนายทองเนาะครับเนาะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละนะ ฉะนั้นพวกผมก็บ่มีปัญหาครับ นอนข้างนอกรวมกันสี่ห้าคน ไปฮอดมื้อแรกก็ โอ้ย พากันกินข้าวตะเว็นแล้วก็นอนด้วยความเมื่อยล้าครับในการเดินทาง การเดินทางครั้งนี้ขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์ไปครับ จากขอนแก่นไปเลยก็คิดเบิ่งเอาครับ มันสิเมื่อยขนาดใด ซ้อนท้ายกันไปพร้อมนะ มื้อหลังมาผมก็สังเกตเห็น แกเปิดประตูห้องไว้ แกสปูที่นอนไว้สองที่นอนนะ ก็สงสัยอยู่ อีกอย่างหนึ่งยามแกอาบน้ำนี่ แกสิแก้ผ้าตั้งแต่เทิงบ้าน แล้วก็ย่างลงไปแล้วก็เข้าห้องน้ำนะ ทั้งๆ ที่แกนี่เป็นคนขี้อายครับ เหล้าบ่กิน ยาสูบก็บ่สูบครับเนาะ พอย่างลงไปอาบน้ำเรียบร้อยก็ย่างขึ้นมาเทิงบ้านแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยพร้อมที่สิไปเรียนว่าซั่น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกครับ ผมก็สงสัยอยู่ แต่ก็ยังถามอิหยังบ่ได้นะ อยู่มามื้อหนึ่งครับ มีหมู่คนหนึ่งฝันครับ ฝันดีหรือบ่ดีก็ลองเบิ่ง ฝันเห็นผีครับ เป็นผีผู้สาวงาม สวยงาม ผมยาว ผมปิดหน้าครับ ก็ได้เสียกันครับในฝัน ก็คือความเป็นจริงนั่นแหละนะครับ เสร็จทั้งสองฝ่าย ก็มาเว้าให้กันฟังยามมื้อเช้า มื้อที่สองมาอีก ก็ถืกอีกผู้หนึ่งครับ เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ จนครบห้าคนเนาะ เสร็จแล้วครับ เสร็จผีผู้นี้ก็ ทั้งห้าคนครับเนาะ แสดงว่าเจ้าชู้อยู่เด้อผีผู้นี้ครับ ก็บ่กล้าเอ่ยปากถามแก แต่ว่าตั้งแต่นี้ต่อไป เวลาสิไปเรียนพวกผมก็ต้องออกไปพร้อมกันนะ เวลากลับก็กลับพร้อมกันนะ ผู้ใดสิเรียนยามมื้อเช้าก็เรียนไป หมู่เรียนบ่ทันแล้วก็ต้องไปท่าหมู่ เป็นจั่งซี้ครับ จนว่าเกือบ 1 เดือนนะ ก็ต้องเข้าออกบ้านพร้อมกัน แต่ก่อนนี่มาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้าน ซุมื้อนี้ก็ฟ้าวกินอยู่ข้างนอกก็ฟ้าวเข้าบ้านครับ พากันหลับพากันนอน การนอนนั่นก็บ่ห่างกันครับ ห่างกันบ่ได้ ในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ก็ปรึกษากันแล้วสี่ห้าคนนี่ก็ก่อนจบหลักสูตร 1 อาทิตย์ หลักสูตรที่ไปเรียนซัมเมอร์นี่แหละครับ ก็สิจัดปาร์ตี้เล็กๆ น้อยๆ ที่บ้านหลังนี้แหละ แล้วก็สิเอิ้นแกมากินข้าวกินน้ำ ก็กินดื่มกันนิดหน่อยครับ แล้วก็สิลองๆ ถามแกเนาะ แกคือสิบ่ปิดบังแล้วล่ะครับ แกเริ่มรู้สึกแล้ว แต่พวกผมยังบ่ถามซื่อๆ ก็มื้อนั้นก็มาถึงครับ ก็ดื่มกินกันไป แล้วก็ย่างกุ้ง ย่างปลาหมึกแหน่ ตามมีตามเกิดตามที่หาได้ จี่หนังแหน่จั่งซั้นล่ะครับ ผมก็เป็นคนถามว่า คือจั่งปูที่นอนสองที่นอน คือนอนผู้เดียว แกก็ตอบว่า เขาให้ปูสองที่ เพราะว่าเขาต้องมานอนนำทุกคืน ว่าซั้น แล้วถามอีกว่า เอ้า คือจั่งแก้ผ้าตั้งแต่เทิงบ้านแล้วลงไปอาบน้ำข้างล่างอยู่ห้องน้ำ เขาให้แก้ผ้าจั่งซี้ คำว่าเขานี่แม่นผู้ใด พวกผมยังสงสัยในใจอยู่ จนพากันเมาได้ที่นิดนึงครับ ก็เล่าเรื่องที่พวกผมทั้งห้าคนนี่ประสบพบเจอในฝัน เล่าให้แกฟัง แกก็จั่งออกปากครับว่าบ้านหลังนี้ก็มีคนตาย เป็นผู้หญิง สวยงามมากว่าซั่น อยู่นั่นแหละครับ ตายอยู่ จมน้ำตายอยู่สระหลังบ้านว่าซั่นนะ พวกผมก็บ่เคยย่างไปหลังบ้านจักเทื่อครับ ย่างไปก็คือว่าเป็นบ่อน้ำธรรมดานี่ล่ะ ยามมื้อเช้ามาก็ย่างไปครับ ย่างไปเบิ่ง มันก็แม่นอีหลีครับ เป็นบ่อน้ำมีต้น ความจริงแล้วเป็นความลับทั้งหลายทั้งมวล ณ ที่นี้ก็ถูกเปิดเผยขึ้นตามนี้ครับเนาะ แกก็บอกว่าแกมีเมียผีนะ ก็ยอมรับซะดีๆ ว่าซั่น หลังจากนั้นอีก 2-3 ปีต่อมาผมก็ได้เจอนายทองนี่แหละครับ อยู่ขอนแก่นครับ แกบรรจุเป็นครูที่ขอนแก่น ผมก็เข้าไปซักถาม ก็บ่กล้าซักถามเรื่องราวเก่าๆ หรอกครับ ย้านแกฝังใจ แกได้เมียแล้วครับ แต่สอบถามไปว่ายังบ่มีลูกว่าซั่น เมียแกนี่ก็เป็นคนครับ บ่แม่นผีคือเก่าแล้ว ตั้งแต่กี้ช่วงสมัยที่เรียนนี่ นายทองคนนี้นะครับ มีร่างกายนี่ซูบผอม ตาเหลืองนะ แล้วก็ผอม แต่ซุมื้อนี้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ขาว สูงใหญ่ แล้วก็เมียของแกก็อยู่นำกันนี่แหละครับ เป็นครูคือกันครับ ฉะนั้นเวลาผู้ใดไปเที่ยวถามหาหม่องพัก ว่าเขาให้พักฟรีนี่ก็อย่าฟ้าวดีใจเด้อครับเด้อ เหลียวหน้าเหลียวหลังก่อนนะ แม้แต่บังกะโลโรงแรมใหญ่ๆ ผมก็เจอมาแล้วครับนะ เข้าไปถามว่ามีห้องว่างไหม เหลียวหน้าเหลียวหลัง เหลือห้องสุดท้ายครับพี่ คำว่าห้องสุดท้ายนี่ให้ระวังเด้อครับเด้อ ผมก็เจอมาแล้ว ก็สิได้เล่าเรื่องคลิปต่อไปนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปใหม่ไปเรื่อยๆ รับรองไม่ซ้ำแบบใคร สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ